อยู่ออสเตรเลียค่ะ วันนี้จะให้คุณแม่เข้าครัวบ้างนะคะ อยากกินอาหารใต้ค่ะ เดี๋ยวจะทำแกงไตปลานะคะ แล้วให้คุณแม่ทำหมูหวานไว้กินคู่กันค่ะ ก็เป็นหมูหวานสูตรง่าย ๆนะคะ อันดับแรกสำคัญที่สุดคือหมูสามชั้นนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นทั้งแผ่นนะคะ ถ้าใครชอบทำหมูกรอบก็ซื้อทั้งแผ่นแบบนี้สะดวกดีค่ะ คุณแม่ก็เอามาซอยบางๆนะคะพอซอยแล้วก็เอามาปรุงรสก่อนผัดค่ะ ขอใช้มือคลุกนะคะวันนี้ทำกินเองในครอบครัวนะคะ ที่ใส่ไปก็มีซีอิ๊วดำที่สำคัญเลยนะคะ มีน้ำตาล มีซอสปรุงรสนะคะ มีพริกไทยป่นนะคะ แค่นั้นค่ะ แต่ถ้าใครมีรากผักชีกับกระเทียมค่ะ ก็ตำแล้วก็ผสมใส่ลงไปก็จะยิ่งอร่อยค่ะ ใส่หอมแดงฝรั่งหรือว่าที่บ้านเราเรียกหอมแขก หรือจะเป็นหอมไทยแบบบ้านเราก็ได้นะคะ ผัดจนหอมฟุ้งสักพักก็ใส่หมูสามชั้นที่ปรุงรสลงไปค่ะคั่วไปอย่างนั้นนะคะ จนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันนะคะ ก็เป็นการบริหารต้นแขนและข้อมือได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็ใช้เวลาผัดแบบนี้สักประมาณ ห้า นาทีได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปสักหน่อยนะคะ นี่เป็นน้ำที่ผสมกับเครื่องปรุงที่อยู่ในกะละมังนะคะ ไม่มีอะไรค่ะเสียดายซอสก้นหม้อนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วก็ปิดฝานะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวสักพักใหญ่ๆนะคะ จนกว่าน้ำซอสจะข้นแล้วก็เนื้อหมูเนี่ยกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ